85mm f1.4 FE ตัวนี้เป็นเมาส์ของ Sony ใส่ได้ทั้ง Mirrorless Full Frame แล้วก็ APS-C แต่ถ้าเกิดใครใช้กับ Full Frame นะครับ ต้องบอกเลยว่า depth นี่อลังการมาก ๆ เลย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมทั้ง 3 กล่องนี้เป็นเลนส์นะครับของค่าย Samyang ซึ่งตัว Samyang เนี่ยได้ทำเลนส์ออกมาเยอะแยะมากมายหลายขนาดนะครับในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ทั้ง DSLR ทั้ง Mirrorless Full Frame หรือว่า APS-C ต่างๆเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็บูมมากๆเลยนะครับ ทาง Samyang เลยได้พัฒนาตัวเลนส์ต่างๆ ออกมาหลากหลายขนาดมากๆ เลนส์แต่ละตัวนะครับ อย่างเช่นตัว 85 f1.4 ถ้าเกิดเราไปซื้อพวกเลนส์ค่ายเป็น G Master นะครับ ก็แน่นอนครับครึ่งแสน เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อน 2 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอีกทีนึง มันจะมีพวก AF18 f2.8 อันนี้เป็นของ Sony นะครับ แล้วก็จะมี 24 f2.8 เหมือนกัน วันนี้จะเป็นคลิปรีวิวของตัวนี้ครับ Samyang AF 85mm f1.4 FE นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ของ Sony ใส่ได้ทั้ง Mirrorless Full Frame แล้วก็ APS-C นะครับ ถ้าเกิดใส่กับ APS-C เนี่ยเราก็คูณระยะเข้าไปอีก แต่ถ้าเกิดใครใช้กับ Full Frame นะครับ ต้องบอกเลยว่า depth นี่อลังการมาก ๆ เลย Depth of Field ของเขานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเลนส์ของ Samyang ไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องศูนย์การรับประกันเลยครับ เพราะว่า COB Media เนี่ยเขามีศูนย์ไทยคอยรับประกันคอยดูแลเพื่อนๆอยู่นะครับสำหรับคนที่ซื้อเลนส์ Samyang ไป อย่าลืมดูครับสติกเกอร์ COB Media ครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว AF 85mm f1.4 โอ้โห F แบบกว้างมาก ๆ เลยนะครับ เราแกะมาเลยครับ แกะมาแล้วก็จะเจอกับพวกโฟมที่กันกระแทกตัวเลนส์เรามานะครับ แล้วก็เป็นถุงผ้ากันรอยมาให้ แล้วก็จะเป็นพวก user manual การใช้งานต่างๆ นะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีมาให้ตัวเลนส์นะครับ นี่ อันนี้คือรูปลักษณะเลนส์ของตัว 85 มิล f1.4 นะ อันนี้เป็นเมาส์ของ Sony ที่จริงตัวเลนส์ตัวนี้มีทั้งเมาส์ Canon Nikon แล้วก็ Sony นะครับ มีหมดเลย เห็นไหมเลนส์ค่อนข้างที่จะบ้องใหญ่มากเลย f1.4 นะครับ แต่น้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักเลย ถือว่าเบามากๆ ก็มาพร้อมกับฝาหน้าเลนส์ตัวปิดตูดเลนส์นะครับ มีมาแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ตัว hood ก็มีมาให้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาใส่ด้านหน้าแบบนี้ได้เลย ตาม character ของเลนส์ Samyang ครับ คือจะมีขอบสีแดงๆ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบกับ 85 1.8 ของเลนส์ Sony เองเนี่ยครับ เป็นเลนส์ค่าย อันนี้เป็น 85 f 1.8 นะครับ f 1.4 ยังไงก็ต้องบ้องใหญ่กว่าแน่นอนครับ อันนี้คือเลนส์ค่ายนะครับ อันนี้จะเป็น 85 f 1.8 แต่ว่าตัวนี้เป็น f 1.4 เขาเรียกว่าเป็นเทพของการ Portrait เลย ตัวนี้เขาดีไซน์ออกมานะครับ เป็นแบบเรียบๆเลย ไม่มีวงแหวนซูมอยู่นะครับ มีแต่วงแหวน shift focus เท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับ รอบตัวเขาเนี่ยจะไม่มีปุ่มอะไรเลย จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะครับ แต่ว่าของเลนส์ค่ายเขาเองเนี่ยจะมีพวกปุ่มล็อกโฟกัสปรับ manual focus แต่จริงๆถ้าเกิดเราต้องการ f 1.4 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเราอยากได้ f ที่กว้างขนาดนี้เราต้องจ่ายเงินไปแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ครึ่งแสนอย่างที่บอกเลยว่าครึ่งแสน ถ้าเกิด f 1.8 เนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไปเลย ก็ปัจจุบันนะครับทาง Samyang เนี่ยยังผลิตทั้งเลนส์ manual ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม มีทั้งเลนส์ manual focus เลนส์ auto focus แล้วก็เลนส์ cine ที่เป็นเลนส์ถ่ายหนังนะครับ มีหลากหลาย product มากๆสำหรับทางแบรนด์ Samyang ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเอาตัว 85 มิลลิเมตร f 1.4 นะครับใส่เข้ากับตัว A7R2 ของผมนะ ยังเป็น R2 อยู่นะครับเขาไปกันถึง R3 S3 แล้วยังใช้อยู่นี้ครับ เพราะว่าไม่มีทุนครับ ยังใช้ตัวนี้อยู่ มันยังใช้ได้ดีอยู่ก็ใช้ต่อไปครับ ตัวนี้สำหรับคนที่อยากได้แนว Portrait แล้วทุนไม่เยอะมาก เหมาะมากครับกับเลนส์ Samyang เหมือนผมนี่แหละ อยากได้มากเลยเดี๋ยวลองใส่ไปนะครับ ตัวนี้เป็น FE Mount นะครับสำหรับ Sony โหพอใส่เข้าไปแล้วดูดิยังหล่อเลยนะครับ สีตรงนี้กับสีของเลนส์เนี่ยมันเข้ากันได้ดีเลย คือมันสวยสวยจริง ๆ แล้วก็พอใส่เข้าไปครับ น้ำหนักเบาจับถือ เวลาเราจะ shift focus ต่างๆนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นแบบ auto focus แล้วก็เป็นแบบ manual focus สามารถที่จะ shift focus เองได้แน่นอนครับ ถือว่าเขาทำออกมาได้ ดีมากๆต่างๆ แต่ว่ามันไม่มีปุ่มล็อกโฟกัสเหมือนตัวเลนส์ค่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบๆเลยอย่างที่เห็นสำหรับสเปคของเลนส์ Samyang 85 มิล f 1.4 FE ตัวนี้นะครับ ก็น้ำหนักของตัวเขา body เขาเนี่ยก็คือ 568 กรัมไม่รวมตัว hood ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้รวมเข้าไป ก็ทั้งตัวเนี่ยของเขาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งแข็งแรงคงทนแต่ต้องเก็บรักษาระวังหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราสะกิดหรือว่าหล่นนิดเดียวนะครับ อาจจะเป็นรอยง่ายๆ แล้วก็ตัวขนาดหน้าฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยก็คือ 77มิลลิเมตรนะครับ เราสามารถที่จะหาฟิลเตอร์ได้เยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้สเปคของเขารูรับแสงนะครับ กว้างสุดก็คือ f 1.4 แล้วก็แคบที่สุดเลยก็คือ f16 นะครับสำหรับตัว 85 1.4 ตัวนี้นะครับสามารถที่จะโฟกัสได้ใกล้วัตถุสุดก็คือ 90 เซนติเมตรนะครับ ในตัวเนี่ยมีไดอะเฟรมนะครับ ไดอะเฟรมมันจะอยู่ด้านในเนี่ยครับ อันนี้ใส่มาให้ทั้งหมด 9 ใบนะครับ ถ้าเกิดเราจะเห็นมันจะอยู่ด้านในตัวเลนส์เนี่ย มุมการรับภาพครับ เหมือนตอนที่บอกไปว่าตอนแรกนะครับ ว่าถ้าเกิดเราใส่เข้าไปกับพวก mirrorless full frame นะครับ แบบพวกตระกูล A7 เนี่ย องศาการรับภาพของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 28.9 องศา เมื่อไหร่ที่เราใส่เข้าไปที่กล้อง APS-C นะครับ มันก็จะเหลือแค่ 19.1 องศา มันก็จะแคบลงครับ แต่ถ้าเกิดเรา วัดเป็นระยะภาพนะครับ ถ้าเกิดใส่ full frame ตัวนี้ก็คือ 85 มิล f 1.4 นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่เข้าไปที่ APS-C เนี่ย มันก็จะเป็น 127 มิลลิเมตร มันก็จะแคบเข้าไปอีก อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับของเลนส์ตัว 85 มิล f 1.4 เมื่อใส่เข้ามาที่ตัวกล้องเนี่ยดูหล่อเหลามากเลยนะ เดี๋ยวเราออกไปถ่ายวิดีโอข้างนอกเก็บฟุตต่างๆ ดูว่าตัวนี้ให้ bokeh เป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test เลนส์ 85 f 1.4 นะครับ ตัวนี้เป็นของ Samyang เราได้แบบมาแล้วครับ เริ่มจากท่าแรกนะครับ ท่ากุ้มใจ โดนหวยแดก กุ้มใจโดนหวยแดก 1 2 และนี่นะครับคือเลนส์ของ Samyang AF 85mm f1.4 FE นะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็นเมาส์ของ Sony ผมชักติดใจแล้ว แต่ว่ายังไงก็ต้องส่งคืนเข้าไปนะครับ เก็บได้อยู่แค่ 2 ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเอาไปทำรีวิวต่อ ถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวเกี่ยวกับตัวเลนส์ 85mm f1.4 เพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปติดตามหรือว่ากดถูกใจเพจทาง Facebook ได้ COB Media นะครับเขามีการทำคอนเทนต์แล้วก็รีวิวตัวเนี้ยออกมาเยอะแยะมากมายเลย เข้าไปติดตามชมกันไว้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคิวของเลนส์2ตัวนี้เป็นเลนส์มุมกว้างที่ให้ f 2.8 ราคานี้คือแบบสบายกระเป๋ามากๆเลยสำหรับใครที่ถ่ายงาน wedding ต่างๆนะเราต้องการที่จะได้มุมกว้าง f 2.8 นะครับ ตัวนี้ก็ 2 ตัวนี้ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลย อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มหัดมารับงานนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะไปซื้อเลนส์ค่ายเนี่ยบางทีมันก็แพงไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเลนส์ค่ายเนี่ยคือเขาดีมากอยู่แล้ว แต่บางคนงบประมาณไม่ถึง เราก็ต้องหาตัวเลนส์ทดแทนที่มันสามารถทำงานได้จริง แล้วก็ประสิทธิภาพใช้ได้นะครับ Samyang ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆบอกเลย ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับเลนส์2ตัวนี้นะครับ รอชมรีวิวนะครับ สวัสดีครับ